อ่าครับ ก็ช่วงถามตอบนะครับ เอาคำถามจากสัปดาห์ที่แล้วมาถาม แล้วก็มาตอบกันครับ คำถามแรกเลยของป .สาม คือ code dot org คืออะไร มันเป็นแพลตฟอร์ม หรือพูดง่ายๆ คือเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งครับ ซึ่งเขาจัดทำขึ้นมาเพื่อให้เราฝึกเขียนโปรแกรมครับ ครูก็เลยเห็นว่าไอ้โปรแกรมเนี้ย ไอ้เว็บไซต์เนี้ยครับ มันมีลูกเล่นที่หลากหลาย ก็เลยอยากให้เราลองมาฝึกกันในเว็บไซต์นี้ครับผม ต่อไปกลัวทำข้อสอบไม่ได้ อ่า ถ้าเรียนแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าการเรียนปกติเนี่ย เราจะได้เนื้อหาประมาณแถบสีเหลืองใช่ไหมครับ ส่วนยุคโควิดเนี่ย เราก็จะได้ประมาณ อ่า สีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ ซึ่งมันจะน้อยลงแน่นอนครับ และถามว่าตอนสอบเป็นแบบไหน ถ้าเรียนปกติเราก็จะสอบเนื้อหาเนี่ยอยู่ในตามเส้นสีแดงใช่ไหมครับ ยุคโควิดเนี่ย ถ้าเราสอบแบบเดิม มันเนื้อหามันก็จะยากมันไปไม่ถึงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ ครูก็จะลดความยากของข้อสอบลงมา โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเรียนแค่ไหนก็สอบแค่นั้นไม่ต้องกลัวว่าทำไม่ได้ครับ มันจะง่ายกว่าเดิม อ่าอยากให้มีเนื้อหามากกว่านี้ ก็ด้วยข้อจำกัดที่ว่า อ่าเราเรียนในแบบออนไลน์นะครับ ในเรียนในแบบนี้เนี่ย เมื่อปกติแล้วเนี่ย เราจะเรียนกันทั้งหมด สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับ แต่พอเรามาเรียนแบบใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้โทรศัพท์เนี่ย การที่เราจะดูคลิปหรือทำเฉพาะวิชาคอมเนี่ยสองชั่วโมงเนี่ยมันเยอะเกินไป บางทีโทรศัพท์เนี่ยอาจจะต้องเอาไปใช้อย่างอื่น หรือว่าแบตหมดอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นครูก็จะจำจำกัดให้เหลือแค่ สี่สิบ นาที ซึ่งมันน้อยลงไปกว่าเดิมเนี่ย เยอะอยู่พอสมควร แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่าครูได้วางเนื้อหาไว้แล้วครับ ยังไงก็ทันแน่นอน ใครที่บอกว่า เอ๊ะทำไมวันอาทิตย์นี้เนื้อหาน้อยจัง อาทิตย์หน้าก็จะเป็นเนื้อหาต่อๆกันแบบนี้ครับ ไม่ต้องกลัวครับอ่ะครับ เราจะมาเรียนเรื่อง code dot org เป็นครั้งที่สองกันนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .สาม ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย จะสอนวิธีเข้าอีกหนึ่งรอบนะครับ เป็นการทบทวน เข้า code dot org ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนคลิปแรกนะครับ ฝึกเข้าดูครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้แล้วเนี่ย เปลี่ยนภาษาเรียบร้อยนะครับ ให้เลือกไปที่นักเรียนครับ พอเลือกไปที่นักเรียนเสร็จนะครับ ก็ไปที่คอร์สหนึ่งครับ อายุ สี่ถึงหก ปี แต่ว่าเราไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราฝึกพื้นฐานให้ได้ก่อน อ่า เมื่อเป็นคอร์สหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะมาหน้านี้ถูกต้องไหมครับ อ่า ฝั่งนี้ด้านซ้ายมือจะเรียกว่าชื่อบทเรียนนะครับ หนึ่ง แผนที่แห่งความสุข แบบนี้ครับ หก อัลกอริทึมในชีวิตจริง เจ็ด พึ่งการจัดลำดับ อ่า แบบนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ความคืบหน้าก็จะเป็นด่านต่างๆ สมมติว่าครูบอกว่าทำด่านที่ไอ้ทำบทเรียนที่สาม บทที่สาม ด่านที่สี่ ก็คือเราก็ไปดูครับ บทที่สาม ด่านที่สี่ ก็คืออันนี้ถูกต้องไหมครับ โอเคนะครับ แต่ว่าบทที่สามด่านที่สี่จะง่ายไป วันนี้เราจะมาทำกันในบทที่สี่ครับ เขาวงกตและการจัดลำดับ ตรงนี้นะครับผม เขาวงกตและการจัดลำดับ ถ้าใครเนี่ยยังเข้ามาหน้านี้ไม่ได้เนี่ย แนะนำให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็ฝึกทบทวนดูนะครับ ไม่ยาก อ่ะ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เขาวงกตและการจัดลำดับ ให้เราไปที่อันที่หนึ่งเลยครับ อ่ะ อันที่หนึ่ง ถ้ามันขึ้นแบบนี้เราก็ปิดไป โอเคนะครับ อ่า เขาบอกว่า <coughs> คุณช่วยให้ฉันขยับไปทางทิศตะวันตกเพื่อหาเจ้าหมูได้ไหม อ่า ตอนนี้เรากดตกลงไปก่อนครับ เราจะได้เริ่มเล่น อ่า เมื่อมันเป็นแบบนี้ด้านซ้ายมือนะครับ การเล่นก็คือว่าให้เอาเจ้านกสีแดงเนี่ยไปหาตัวหมูให้ได้ เหมือนเราเล่นเกม Angry Bird ส่วนตรงนี้ที่เป็นด้านขวามือจะเป็นพื้นที่ให้เราลากคำสั่งมาใส่แบบนี้ครับ ซึ่งคำสั่งจะใส่ได้ก็ต่อเมื่อเราเอาคำสั่งแรกไปให้มันชิดแบบนี้นะครับ ต้องติดกันแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่ชิดแล้วเป็นแบบนี้เนี่ย สีมันจะอ่อนถูกต้องไหมครับ มันจะเป็นคำสั่งที่ไม่สมบูรณ์ ให้เรานำมาใส่แบบนี้นะครับ และเราต้องการที่จะให้มันเดินปุ๊บเนี่ย ให้เรามากดตรงเริ่ม สังเกตนะครับ ตอนนี้ผมใส่ลูกศรลง พอกดเริ่ม เจ้าตัวนกมันก็จะลงมาข้างล่าง มันก็จะติดถูกต้องไหมครับ แล้วมันต้องทำอย่างไร มันต้องเดินทางไปทางทิศไหนครับ ขวาหรือซ้าย อ่ะ ซ้ายใช่ไหมครับ ถ้าเราใส่ซ้ายไปหนึ่งครั้ง แล้วเรากด นกมันจะเดินแค่หนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานับช่องแล้วเนี่ยมันต้องเดินไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สองครั้ง เพราะฉะนั้นเราเอาซ้ายเนี่ยครับใส่สองครั้ง กด อ่ะ แบบนี้ก็คือด่านแรกครับ ผ่านไป เดี๋ยวทำด่านที่สองให้ดูครับ อ่า ด่านที่สอง เมื่อกี้ไปทางซ้าย ถ้าเราเอากดเป็นทางซ้ายเหมือนเดิม มันจะเดินไปทางซ้ายถูกต้องไหมครับ ซึ่งมันติด ให้เราเปลี่ยนครับ ให้เราเปลี่ยน ถ้าเราจะลบนะครับ เรากดคลิกค้างแล้วก็มาลบ ในมือถือก็เหมือนกันครับ มันจะมีรูปถังขยะอยู่นะครับ เนี่ยครับเป็นรูปถังขยะ แล้วเราก็กดไปใส่ในถังขยะครับ ให้เราเดินทางไปทางขวา แบบนี้นะครับ และกดเริ่ม หนึ่ง สอง อ่า แบบนี้ก็จะผ่านด่านหนึ่งด่านสอง อ่า เดี๋ยวทำให้ดูหนึ่งด่านครับ ด่านสาม ลง สองครั้งนะครับ นับ หนึ่ง สอง โอเค ไม่ยากครับ ทีนี้สมมุติว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ครับ มันไม่ได้เดินทิศทางเดียว วิธีการเรียงก็คือว่าด้านบนสุดตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่เขาทำก่อน เพราะฉะนั้นมันจะเรียงลำดับลงมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอะไรมาก่อนให้ใส่บนสุด เช่น อันนี้เราต้องทำอะไรก่อนครับ เราต้องเดินมาทางนี้ก่อนแล้วค่อยลง ถูกต้องไหมครับ ต้องเดินมาทางซ้ายก่อนแล้วค่อยลง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาซ้ายมาก่อน แล้วค่อยลงนะครับ ซ้ายลงลงแบบนี้ ครับผม เรากด เห็นไหมครับ ซ้ายแล้วก็ลงลง โปรแกรมจะประมวลผลด้านบนก่อน ถูกต้องไหมครับ โปรแกรมจะประมวลผลด้านบนก่อน โอเคนะครับ แบบนี้ มันจะประมวลผลตัวนี้ก่อน แล้วค่อยมาประมวลผลตรงนี้ ก็เหมือนเป็นลำดับขั้นตอนข้อหนึ่ง สอง สาม ธรรมดานะครับ ลองฝึกดู เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ให้นักเรียนเนี่ยครับ เล่นตั้งแต่ด่านหนึ่งจนถึงด่านแปดนะครับผม จนถึงด่านแปด หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเล่นแล้วเนี่ย มันจะเป็นสีสีวงกลมสีสีเขียวแบบนี้ ถ้ายังไม่ได้เล่นจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับผม เมื่อถึงด่านแปดแล้วเนี่ย ใครที่เล่นในคอม ให้เราถ่ายรูปตรงด้านบนตรงนี้ครับ ถ่ายรูป และอัพไฟล์ส่งครู เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้ แต่ถ้าใครเล่นในโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว ก็แคปหน้าจอ และเอาไฟล์นั้นเนี่ยส่งในลิงก์ที่ครูจะเอาให้นะครับ เอาแค่ด่านหนึ่งถึงด่านแปดพอครับ วันนี้มีแค่นี้ครับ อ่ะงานวันนี้นะครับสำหรับนักเรียนชั้นป สาม ก่อน นักเรียนชั้นป สาม นี่ก็คือให้ทำตั้งแต่ด่านหนึ่งจนถึงด่านแปดนะครับ หลังจากนั้นถ่ายรูปหรือแคปหน้าจอ แล้วส่งรูปภาพมาในลิงก์ที่ครูจะส่งให้นะครับ ส่วนป สี่ นะครับ ก็เข้าไปในลิงก์ Google Form แล้วก็ทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเป็นการเช็คชื่อ โอเคนะครับ วันนี้ป สาม เนี่ยอาจจะทำเยอะนิดนึงเพราะว่ามันเป็นครั้งแรก แต่เดี๋ยวครั้งต่อๆไปเราก็จะชินครับ